อะไรนะอะไรนะ
ผมหมายถึงว่ายังไม่ได้อีกวะ
อะไรไม่ได้ได้พี่
อันนี้ไงได้แล้ว
ได้เลยได้เลยเย่
ได้แล้วได้แล้วนี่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 เอาไป
เย่ เย่เย่เย่โอ้ยเฮียตีกูทำไมอ่ะ
ขออาหารที่เอา เอา ต่างคนต่างตีกัน
โอ้โหอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่ถูกกันเหรอเออเอาเอาหินไปเอาหินไปพี่ใช้ฟรีอ่ะหินไปหินก็เฮียละฐาน
ต่างคน ตีกัน มาฐานเธอฐานฐานฐานฟินนะ
เนี่ยย่างเนื้อย่าง
เฮ้ยเราได้ชิมเมนต์เผาแล้ว
yes
เผาปลาเผาปลาผมขอกินก่อนแล้วกันนะหนึ่งคำพี่หิวไหม
ใช่ ไป พี่ก็หิวนะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ละ สร้างบ้านตรงไหนดีวะพี่คิดว่าตรงนี้คือประตูไปเดี๋ยวมาหาไม้ก่อน แต่ก็คงไม่มีหรอกต้องคือต้อง
ผมอิ่มแล้วพี่พี่เอาไปเลยก็ได้นะชิ้นเนี้ยเนี่ย
เฮ้ครับผม
มันมีน้อยแต่ก็เอาไปก่อนแล้วกัน
เล็กๆน้อยๆกันจากคนจากคนในถ้ำ
จากคนในถ้ำด้วยกัน
คนในถ้ำ คนในถ้ำเราเป็นคนถ้ำด้วยกันเราก็ต้อง
ว่าขุดขุดขุดลงไปเลยดีไหม
ลงคุยลงไปเลยเนี่ยเราสร้างสร้างเหมืองเลยเป็นไงสร้างเหมืองแบบเนี่ยนะ <coughs>
อันนี้เป็นบ้านชั่วคราวของเราก่อนแล้วกันนะ
ใช่ใช่แล้วคราวหน้าเราจะไปบุกหาบุกบ้านกันเรารีบลงเลย ลงสิครับคุณแบงค์
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะครับ
เอาคุณคุณขุดไปเลยก็ได้นะ
กลัวผีอะครับโอ้ไม่ต้องกลัวผีครับไม่ต้องกลัวผีครับเดี๋ยวผมหาให้
ผมผมให้แล้วกันนะที่ที่คุณเห็นนะเอียนนึงอ่ะเผื่อเผื่อคุณไม่พอ
โอเคครับผมครับ หืม
ครับผมให้เอาผมผมมอบหน้าที่ให้คุณอ่าคุณคุณเอาไฟไปด้วย
เออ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 
คุณเอาไฟไปด้วยแล้วถ้าถ้าไม่พอเดี๋ยวผมหาเพิ่มให้
เฮ้ยเจอเหมืองอ่าเจอแล้วน้องแป๊บเดียวเองเจอเหมืองแล้ว เจอเหมืองแล้ว มานี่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 
โอเค ได้ครับ
โอ้เหมืองแยกด้วยเย็ด โอ้ my god ดูซิมีอะไรมั่งครับเหมืองนี้
เราอาจจะสำรวจมาครับ ผมว่าเราควรครับ เดี๋ยวผมปรับไฟให้ปรับไฟให้
ไปเริ่มหมดแล้วน้อง
เนี่ยเหมืองโอ้มาแป๊บเดียวเจอเหมืองแล้วเอ๊ะไม่ใช่เหมืองเดิมนะ
ใช่ครับแป๊บ
ไม่ใช่เหมืองเดิมเอ้านี่มันทางเดิมนี่หว่า
เอ้า คุย คุย คุยเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบเปลี่ยน
เดี๋ยวเราอาการหลอน
เหมืองสั้นมากครับ คุณคุณจะขุดไปทางไหนต่อครับคุณจะขุดไปทางไหน
แม่งกูคิดไม่ออกว่ะน่าจะตรงไปเลยแหละตรงไปด้วยกัน ตรงไปแล้วนะ ไปละ เทียบลงมา
เดี๋ยวว่าแจกจ่ายไฟเอาเอาไปสักประมาณนี้แล้วกัน
เรือครับทหารโอเคครับของครับของครับของครับทหารของครับทหารใจดีจังเลย
โอเค เช้าอย่างวะเนี่ย
ไม่รู้ครับเช้า
รอมานานเลยนะเนี่ย
เช้าก็
อาจจะเช้าเลยนะ
ทำมามาหาคุณมาหาผมดิ ทหารโคตรเยอะเลย ตามล่านะครับตามล่าหาทองก่อนแป๊บนึงตอนนี้คือทองสำคัญมากไม่รู้ทำอะไร ปึ๊บ ตื้อ
มีค่าขนาดนั้นเลย
ไม่รู้ครับ
แต่มันก็มีค่า
ใช่ครับมันมีค่าครับ ก็บอก คนดีผิด
สามารถเอาไปแลกกับได้
ใช่
แล้วก็เล่นเนี่ย ใช้ง่ายดี
ครับผม ใช้ง่ายดีครับแบบแบบหนึ่งเลยแบบง่ายเกินอ่ะมันแบบ เออมันจี๊ดจ๊าดอ่ะมันง่ายเกินไปเดี๋ยวตอนเนี้ย
แล้วก็ถ้าถามว่า เอ่ออี แมปแมปแมปเกาะลอยฟ้านั้นก็คือมันหายไปแล้วครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ต้องทวงไม่ต้องทวงเลย
หายไปแล้ว
มันหายจริงๆเลยแหละมันหายเลยเลยเลยหายเลยแหละผม โอเคผมขออยากจบผมจะจบผมขอจบคลิปด้วยการตีเหมืองแล้วกันครับสุดท้ายของผมแบบโง่ๆเลยนะครับไม่
ครับ
ก็ใช่ครับเราทำบุญครับ
ที่พี่หลังค่อยค่อยสั้นๆครับ
โอ้โหตัดการตัดแบบ ไอชิตอนนะครับผมตัดแบบโง่ๆเลยนะครับผมอ่าก่อนจากไปนะผมขอตีคุณสักครั้งหนึ่ง
ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ใช่ครับ
ใส่เอฟเฟกต์ไปด้วย
ตื้อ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 
ดึง
เอ้ยเอ้ยก่อนก่อนจากไปผมขอขอตีคุณได้ปะ อืมไม่ไหวแล้วอืมอืม
เอ้ยเอ้า